กาแฟเป็นพืชที่มีความแปรปรวนทั้งในด้านคุณภาพของผลผลิตและปริมาณต่อปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในแต่ละปี เกษตรกรที่ใช้แหล่งน้ำฝนเป็นแหล่งหลักในการเพาะปลูกกาแฟ จึงต้องคำนึงถึงสถานการณ์ของการขาดแคลนน้ำทั้งกรณีฝนตกไม่ตามฤดูกาลหรือการแล้งทิ้งช่วงเป็นเวลานาน รวมถึงพื้นที่ที่มีความลาดชันสูง จะต้องมีการป้องกันการสูญเสียน้ำไปจากการชะก่อนการไหลบ่าของน้ำออกจากแปลงปลูก ดังนั้นการจัดการระบบน้ำที่ดีควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ดิน จึงเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องให้ความสำคัญเพื่อตอบสนองต่อสภาพอากาศ รองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มีผลต่อการเพาะปลูกในปัจจุบัน การจัดการระบบน้ำที่ดียังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการติดดอกการบานของดอกกาแฟทำให้ปริมาณผลผลิตกาแฟเพิ่มขึ้น และยังส่งผลต่อคุณภาพเมล็ดกาแฟสารที่ดียิ่งขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้หากเรามีการจัดการระบบน้ำที่ดี ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการละลายเม็ดปุ๋ยที่เกษตรกรได้ลงทุนใส่ในแปลงปลูกกาแฟของตนเองทำให้เกิดความคุ้มค่าต่อการลงทุน และในพื้นที่ที่มีความลาดชันสูง หากเรามีการจัดการระบบน้ำที่ดี ก็จะช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ลดการสูญเสียแร่ธาตุไปจากดิน การไหลบ่าของน้ำฝนที่ตกลงมาอีกด้วยครับ
ในระบบการให้น้ำของต้นกาแฟนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ระบบหลักๆนะครับ ก็คือระบบแรกก็คือเป็นการให้น้ำโดยวิธีการทางธรรมชาตินะครับ ก็คือใช้ปริมาณน้ำฝน โดยเราสามารถไปดูปริมาณน้ำฝนนะครับ ได้ที่กรม อุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะมีข้อมูลย้อนหลังให้เราได้ไปสำรวจนะครับว่า ในแปลงของเราเนี่ยหรือพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีปริมาณน้ำฝนเพียงพอต่อความต้องการของต้นกาแฟหรือไม่ ส่วนอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นระบบการให้น้ำเฉพาะจุด ก็จะมีแบ่งเป็น ระบบสปริงเกอร์ ระบบมินิสปริงเกอร์ แล้วก็ระบบ ไมโครสเปรย์นะครับ ส่วน ข้อดีข้อเสียของ2ระบบนี้ครับก็คือเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายในระบบของสปริงเกอร์นะครับก็จะมีต้นทุน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณไร่ละ 21,000 บาทต่อไร่นะครับ ส่วนของระบบน้ำหยดรวมถึงระบบของไมโครสเปรย์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทต่อไร่นะครับ ขึ้นอยู่กับ เราเลยนะครับว่าเรามีต้นทุนเท่าไหร่รวมถึงสภาพพื้นที่สภาพแวดล้อม เป็นยังไงในการเลือกใช้นะครับ ซึ่งทั้งสองระบบนี้ต้องผ่านการคำนวณนะครับ ให้แรงดันเพียงพอ นะครับ เพราะถ้าเกิดเราคำนวณได้ไม่ดีนะครับ ต้นกาแฟของเราก็จะได้รับน้ำไม่เพียงพอต่อการผลิตของ ช่วงฤดูกาลนั้นนะครับ
วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆในการให้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับตามหลักสูตรเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูมาฝากพี่น้องเกษตรกรครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราให้น้ำในปริมาณมากแล้วแต่ต้นกาแฟของเรานะครับไม่เจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควรนะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราให้น้ำผิดวิธีก็ได้นะครับทำให้น้ำเกิดการไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเกิดการระเหยโดยแสงแดด น้ำจะไม่ถึงรากพืชได้โดยตรงนะครับทีนี้การให้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้หมายถึงว่า แค่การประหยัดน้ำเท่านั้นนะครับแต่คือการ สร้างความสมดุลในระบบนิเวศภายในแปลง สร้างให้ดินสมบูรณ์ กับสิ่งมีชีวิตภายในดินด้วย แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับแปลงเราให้กับ อาชีพเกษตรกรของเราในอนาคตครับ ผมมี3เคล็ดลับง่ายๆที่เกษตรกรสามารถจะทำตามได้เลยครับ เคล็ดลับที่1ก็คือ เราต้องฟังเสียงดินครับ เราเคยกำดินในแปลงไหมครับหากว่าดินของเราแห้งมีความชื้นติดมือน้อยนะครับนั่นแสดงว่าดินแห้งจริง หากเรากำมือแล้วดินเป็นก้อนนะครับจับตัวเป็นก้อนและมีความชื้นติดมือมาเล็กน้อยแสดงว่าความชื้นในดินเพียงพอไม่จำเป็นต้องให้น้ำก็ได้นะครับ หรือจะลองวิธีจิ้มดินโดยใช้ไม้หรือเหล็กที่มีขนาดเท่าไม้ลูกชิ้นนะครับ ทิ่มลงไปในดินให้มีความลึกประมาณ30 เซนติเมตรนะครับดึงขึ้นมาแล้วหากดินไม่ติดมาหรือติดมาเพียงเล็กน้อยนั่นแสดงว่าดินเราแห้งนะครับสมควรจะให้น้ำได้ครับเคล็ดลับที่2นะครับการให้น้ำให้ตรงจุดนะครับแทนที่เราจะเปิดน้ำให้กระจายไปทั่วทั้งแปลงนะครับเรามาเน้นการให้น้ำเฉพาะจุดโดยระบบการให้น้ำแบบสปริงเกอร์หรือน้ำหยดแทนนะครับซึ่งจะลดการระเหยน้ำได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวนะครับ วิธีนี้จะทำให้น้ำซึมลงไปสู่รากพืชได้โดยตรงนะครับ เคล็ดลับก็คือการให้น้ำน้อยแต่บ่อยครั้งจะดีกว่าการให้น้ำมากเพียงหนึ่งครั้งแล้วปล่อยให้แห้งไปเป็นระยะเวลานานครับเคล็ดลับที่3คือการห่มดินครับ เหมือนกับเราห่มผ้าให้กับต้นกาแฟครับ โดยใช้อินทรีย์วัตถุเศษฟางเศษใบไม้ภายในแปลงก็ได้ครับห่มคลุมบริเวณโคนของต้นกาแฟ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดการระเหยน้ำได้อย่างน่าทึ่งแล้วจะสามารถปรับโครงสร้างดินให้ดิน มีอินทรีย์วัตถุเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดึงดูดสิ่งมีชีวิต เช่นจุลินทรีย์ที่ดีไส้เดือนมาช่วยบำรุงรากพืชของเราให้แข็งแรงอย่างเป็นธรรมชาติครับ เมื่อเราเข้าใจดินนะครับให้น้ำได้ตรงจุด และคลุมดินไว้แล้วนะครับจะทำให้เรามีน้ำเพียงพอในทุกฤดูกาลนะครับส่งผลให้ต้นกาแฟของเราสมบูรณ์แข็งแรงระบบนิเวศภายในแปลงภายในดินดีนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ อาชีพของเรามีความยั่งยืนในระยะยาวนะครับ ท่านเกษตรกรลองนำไปปรับใช้ในแปลงของตัวเองนะครับแล้วก็ลองสังเกตดูจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
การบริหารจัดการน้ำ ในกาแฟตามแนวทางเกษตรกรรมฟื้นฟูนะครับ ซึ่งการบริหารจัดการน้ำเนี่ยคือการจัดการน้ำในดินนะครับ ซึ่งการจัดการน้ำในดินเนี่ย จะประกอบด้วยการกักเก็บน้ำในดินนะครับ สามารถทำได้หลายวิธี วิธีที่ 1 การเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในพื้นดิน จะช่วยให้ดินมีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดีขึ้น อินทรีย์วัตถุที่เราเติมลงไปในพื้นดินนี้นะครับ จะเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำของดินให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งสามารถจะใช้ได้ดีทั้งในดินทรายแล้วก็ดินเหนียวนะครับ วิธีที่ 2 คือการคลุมโคนต้นพืชนะครับ ด้วยเศษวัสดุทางการเกษตร ซึ่งเราสามารถจะทำให้ ดินมีความสามารถในการป้องกันการระเหยน้ำได้ดีขึ้น 3 ก็คือการให้น้ำในดิน แต่ถ้าหากวิธีการดังกล่าวที่เราทำมาแล้ว ปริมาณความชื้นในดินมีการลดลง เรามีความจำเป็นที่จะต้องรดน้ำซึ่งการรดน้ำ สำหรับกาแฟนั้นเราจะต้องทำให้ถูกต้อง สำหรับวิธีการรดน้ำกันในกาแฟเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้หลายวิธีอย่างเช่น ใช้ระบบมินิสปริงเกอร์ใช้ระบบน้ำหยด หรือใช้ไมโครเจ็ตหรือว่าเป็นมินิสเปรย์ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของดินพื้นที่ความสูงต่างๆ ดังนั้นการเลือกวิธีการที่จะให้น้ำ ให้ถูกต้องเนี่ยครับ เราต้องอาศัย ประสบการณ์หรือว่าอาศัยจากการสังเกต สภาพแวดล้อมในพื้นที่ต่างๆของเราด้วยนะครับ กาแฟเองมีความต้องการน้ำเนี่ย ในปริมาณที่ไม่มากนักนะครับ แต่ต้องการน้ำตลอดเวลา คือสามารถขาดน้ำได้ไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับ และในช่วงเวลาที่สำคัญเนี่ยเช่น ช่วงการออกดอกนะครับ ในช่วงการกระตุ้นการบานของดอกเนี่ยมีความสำคัญมาก ดังนั้นเกษตรกรที่ ปลูกกาแฟเนี่ยครับควรจะสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการให้น้ำในช่วงนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ากาแฟจะมีการติดดอกพร้อมกันตลอดทั้งกิ่งนะครับ ส่งผลต่อการสุกของกาแฟ ซึ่งสามารถจะทำให้กาแฟสุกพร้อมกันด้วย ลดเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งผลผลิตที่ได้ก็จะมีคุณภาพมากขึ้น เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของความยั่งยืนนะครับ หากมีการจัดการน้ำได้ดีนะครับ เกษตรกรสามารถจะควบคุมปริมาณผลผลิต และคุณภาพของผลผลิตได้ต่อเนื่องคงที่ตลอดระยะเวลาการผลิตนะครับ ไม่ว่าในปีนั้นๆสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงเช่นไรนะครับปริมาณผลผลิตหรือคุณภาพผลผลิตของเกษตรกรก็จะคงที่ ในตอนท้ายของบทเรียนนี้เรามีคลิปสาธิตการไหลของน้ำในดินที่มีอินทรีย์วัตถุแตกต่างกันเชิญชมครับ
หลังจากที่เราได้รับฟังการบรรยายในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้ว เราต้องมาดูก่อนว่าบริบทของดินเราเป็นยังไง เราถึงจะการได้ถูกนะครับ ถ้าดินทรายเราจะทำยังไง ถ้าเป็นดินเหนียวเราจะทำยังไง แล้วสิ่งที่ใช้ในการปรับปรุงดินของเรา เราจะใช้อะไรจำเป็นต้องไปซื้อเขาไหม หรือว่าหาได้ง่ายๆมาดูวัสดุปรับปรุงดินที่เราหาได้ง่ายนะครับขี้หมูขี้วัวขี้ไก่เราจัดการได้หมดนะครับอันนี้คืออยู่ในประเภทของปุ๋ยคอกนะครับหรือเศษใบไม้เศษหญ้าต่างๆที่เรานำมาหมักนะครับหมักจนสมบูรณ์แล้วเป็นปุ๋ยหมักเราก็มาใช้เป็นวัสดุปรับปรุงดินได้หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ที่อยู่ในกระแสของเราก็คือตัวของถ่านไบโอชาถ่านที่เผาด้วยความร้อนสูงนะครับ800 องศาขึ้นไปมีรูพรุนสูงนะครับตัวนี้จะช่วยในการปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างของดินเราได้อย่างไรนะครับเรามาดูตัวอย่างที่1นะครับกรณีที่เป็นของดินทรายเราจะรู้เลยว่าถ้าฝนตกลงมาน้ำมันจะลงไปข้างล่างหมดเลย ดังนั้นดินทรายเราจะต้องทำยังไงดินทรายก็ต้องบอกตกมาปุ๊บต้องหาอะไรอุ้มน้ำไว้นะครับเดี๋ยวการสาธิตของดินทรายครับผมก็จะมีตัวอย่างในการใส่ของ ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยอินทรีย์แล้วไบโอชาแล้วเราไปดูว่าเราใส่เข้าไปแล้วผลมันจะเป็นยังไง กลับกันนะครับถ้าเรามาดูในมุมมองของดินเหนียวดินเหนียวเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าดินมันแน่นฝนตกลงมาปุ๊บเป็นไงครับไหลชะไปหมดเนี่ยหลายๆคนบอกว่า2วันฉันก็ต้องไปเปิดน้ำอีกแล้วเปิดแล้วจะได้ประโยชน์ไหมนะครับจริงๆอ่ะเราจะต้องทำไงว่า ต้องทำอย่างนี้นะถึงจะได้ประโยชน์นะครับถ้ากรณีดินเหนียวนะครับเราก็ต้องปรับปรุงเหมือนกันนะครับเราก็ปรับปรุงด้วย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของถ่านไบโอชานะครับทั้ง3อย่างเนี่ยสามารถช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อหา นะครับแล้วในส่วนของการปฏิบัติที่แท้จริงนะครับเราเห็นบริบทของแปลงเราจะโอ้โหปลูกกาแฟอยู่50ไร่ พอบอกว่าเนี่ยอบรมปุ๊บจะไปปรับปรุงดินจะปรับปรุงได้ไงเอารถไถลงไปก็ไม่ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ติดต้นตรงนี้ก็ติดคลองนะครับเรามาดูกันว่าเฮ้ยบริบทที่เราไปใช้จริงๆอ่ะจำเป็นต้องลงไปทั้งแปลงไหม นะครับหรือเราทำแค่บางส่วนไอเดียของผมก็คือคุณขุดหลุมประมาณ50เซนแล้วจากนั้นเราก็ใช้อินทรีย์วัตถุหรือสารปรับปรุงดินที่เรามีอยู่ใส่เข้าไปนะครับเริ่มจากปีนี้จุดข้างหน้าปีที่2ข้างๆขยายตามทรงพุ่มไปแล้วพืชเราก็สามารถรับธาตุอาหารต่างๆได้ดีขึ้นถ้าเทียบกับการที่ว่าเราเอาปุ๋ยไปหว่านนะครับหว่านปุ๊บฝนตกมากระชะลงไปนะครับการทดลองนี้ก็เป็นการนำไปใช้ประโยชน์ที่แท้จริงของการปรับปรุงดินโดยใช้อินทรีย์วัตถุครับผมอันนี้เรามาดูในส่วนของดินทรายก่อนนะครับตัวอย่างนะครับดินทรายอย่างเดียวนะครับดินทรายผสมกับปุ๋ยคอกดินทรายผสมกับปุ๋ยหมักแล้วก็ดินทรายผสมกับถ่านไบโอชาเราดูเมื่อกี้นะครับตอนที่เราเทออกไปนะครับถ้าเป็นดินทรายอย่างเดียวนะครับน้ำจะลงไวมากนะครับเนาะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่มีอินทรีย์วัตถุไปช่วยในการดูดซับน้ำไว้นะครับดังนั้นพอมาเทียบกับตัวที่มีของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและถ่านไบโอชานะครับก็จะทำให้น้ำไหลผ่าน ช้าลง ดังนั้นการที่เรา เป็นดินทรายนะครับเราใส่อินทรีย์วัตถุตัวไหนไปก็ได้แทนที่ฝนตกลงมาปุ๊บหรือเราให้น้ำลงไปปุ๊บน้ำจะซึมลงไปในดินนะครับน้ำก็จะเกาะอยู่ที่อินทรีย์วัตถุของเราดังนั้นพืชเราก็สามารถนำใช้น้ำส่วนที่จะไหลลงไปข้างล่างกลับมาใช้ได้นะครับสมมุติเราเทไป10 ลิตรนะครับ1ชั่วโมงนะครับ10 ลิตรอาจจะลงไปข้างล่างหมดนะครับแต่ถ้าเรามีวัสดุปรับปรุงดินไป10 ลิตรเนี่ยมันอาจจะลงไป 50-60% ก็ช่างแต่มันยังเหลือน้ำที่เราจะใช้ประโยชน์ไปได้ต่อเรามาดูในส่วนของดินเหนียวดินเหนียวนี่ต่างกันเลยนะเราจะเห็นเลยว่าเทน้ำไปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับปริมาณน้ำที่ลงดินเหนียวลงน้อยที่สุดนะครับกับดินที่เรามีการปรับปรุงนะครับใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ถ่านไบโอชานะครับกลายเป็นว่าโครงสร้างของดินเหนียวถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุปรับปรุงดินเข้าไปนะครับจะทำให้น้ำไหลผ่านได้ดีขึ้นนะครับเนาะ หมายความว่าไงถ้าฝนตกลงมาถ้าเรามีเป็นดินที่ไม่มีการ ปรับปรุงดินนะครับฝนตกมาปุ๊บน้ำมันก็จะไหลออกไป แต่กรณีที่เราใส่วัตอินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงดินเข้าไปนะครับ น้ำก็จะไหลช้าออกไปข้างนอก น้อยลงช้าลงแล้วดูดซึมไว้ในดินเรานานขึ้นทำให้พืชเราสามารถใช้น้ำที่เป็นประโยชน์ได้